สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2568 เรามาเริ่มราศีแรกค่ะ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษเราจะใช้ศาสตร์ไพ่3สำรับในการพยากรณ์นะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2568 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรืออยากเตือนอะไรกับชาวราศีเมษบ้าง เราใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับนะคะสำรับแรกเราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะในการเปิดดวงก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ 66 ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิก <coughs> เป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีเมษนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตือนชาวราศีเมษเกี่ยวกับเรื่อง ความรักเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับความขี้ใจอ่อนขี้สงสารถามว่าไพ่ใบนี้ดีไหมจริงๆแล้วไพ่มันก็จัดอยู่ว่าดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบนความดีมันก็จะต้องมีเรื่องที่จะต้องเตือนกันบ้างว่า คุณอาจจะเป็นช่วงมีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเสน่ห์กับทุกคนทั่วไปเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ดูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ต้องระวังความขี้ใจอ่อนการที่เหมือนบางคนนะสำหรับชาวราศีเมษบางคนเหมือนเป็นคนที่ขาดความรัก เหมือนเราโหยหาความรักต้องพูดแบบนี้ว่าเราเป็นคนโหยหาความรัก บางคนโหยหาความรัก แต่บางคนคลั่งรัก โหยหาความรักก็คือ เราอาจจะมีปัญหาหรือเราอาจจะมีปมมาตั้งแต่เด็กว่า ครอบครัวแตกแยกได้รับความรัก น้อยเกินไป หรืออาจจะขาดความรักจากทางพ่อ หรืออาจจะขาดความรักจากทางแม่ จึงทำให้พอโตแล้วมันเป็นการโหยหาความรักที่จะหา ตรงจุดอื่นมาเติมเต็มแต่บางคนคลั่งรักนะคะ คลั่งรักก็คือเวลาที่มีความรักแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าโอ้ยอะไรก็ เป็นสีชมพูไปหมดอะไรก็คล้อยตามไปหมดอะไรก็เชื่อไปซะหมดทุกอย่างเรียกว่าคลั่งรักคุณจะชี้นกก็เป็นนกคุณจะชี้ไม้ก็เป็นไม้ประมาณนี้อยู่ในแต่ละคนที่มันจะมีจิตใต้สำนึกหรือความรู้สึกหรือผลกระทบจากจิตใจตั้งแต่เด็กจนโตแตกต่างกันไม่เหมือนกันดังนั้นชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษถ้าถามถึงเรื่องการงานการงานมีคนให้การสนับสนุนเพราะความรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำอะไรมีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายสาขาได้แต่เราจะต้องมีความกระตือรือร้นนะ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่ามัน มีราศีกรกฎไง ราศีกรกฎอาจจะเป็นคนทำอะไรที่ออกนอกลู่นอกทาง บางคนขยันก็ขยันไปเลยบางคนขี้เกียจก็รักสบายซะจนแบบว่า นั่งรอบุญวาสนาก็มีนะคะทีนี้มีทั้งราศีกรกฎแล้วก็มีทั้งราศีพิจิกราศีพิจิกบ่งบอกถึงการที่เรียกว่าถึงแม้คุณจะเป็นถ้าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นเวลาคุณจะทำอะไรถ้ามันยังเป็นการเริ่มต้นยังไม่สำเร็จคุณอาจจะไม่ออกมาเปิดเผยให้คนรู้คุณจะเป็นคนที่ชอบซุ่มทำแบบเงียบๆเมื่อสำเร็จแล้วถึงจะออกมาให้คนรู้แต่สิ่งสำคัญคืออย่าท้อแท้ง่ายถ้าคุณไม่ท้อแท้ง่ายคุณฮึดต่อสู้ต่อลุยต่อนะทุกอย่างมันจะสำเร็จได้ แต่ในที่นี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องความรักถ้าเรื่องความรักแล้วเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของชาวราศีเมษเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่า ระมัดระวังสักนิดนึงอย่าคลั่งรักมากเกินไปหรือ อย่าเป็นคนต้องการความรักเยอะเกินไปบางคนคลั่งรักโอ้ยโอนอ่อนผ่อนตามหมดเลยบางคน เขาเรียกว่าอะไรนะขาดความรัก ต้องการความรักเยอะๆเพราะฉะนั้นเวลามีแฟนอยากให้แฟนใส่ใจเยอะๆอยากให้เอาอกเอาใจเยอะๆยิ่งทำให้เราเยอะเท่าไหร่เราจะยิ่งเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆเพราะมันไม่มีคำว่าพอดังนั้นต้องรู้จักเบรกตัวเองเมื่องั้นความรักมันจะมีเรื่องผิดหวังเลิกลา จากกันได้เพราะว่าเขาอาจจะทนเราไม่ได้เขาอาจจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ยังไม่แสดงออกจากการคลั่งรักของเราเกินไปหรือจากการที่เรียกว่าต้องการความรักเยอะเกินไปสำหรับบางคนบางคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนคลั่งรักไงบางคนขาดความรักต้องการเยอะๆเยอะแล้วเติมเท่าไหร่มันไม่รู้จักเต็มอันนี้บอกเลยนะคนที่เขาเป็นฝ่ายให้อะเขาจะมีความรู้สึกว่า โอ้ยมันเยอะเกินไปมะมันไม่ไหวแล้วมะมันหลังชนฝาแล้วมะเพราะฉะนั้นอยู่ตรงจุดกึ่งกลางเป็นดีที่สุดนะคะแต่ถ้าเรื่องของการเงิน <coughs> ขออภัยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการเงินของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าการเงินก็มีรายได้เข้ามานะมีรายได้เข้ามาแต่ยังเก็บไม่ค่อยอยู่นะคะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามีรายได้เข้ามาบางคนหมดไปกับความรักบางคนหมดไปกับเรื่อง สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองอยากได้เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงของการเก็บเงินยังไม่ค่อยอยู่นะมาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่62ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีกุม มิถุนกับกุมเนี่ยธาตุลมด้วยกันทั้งคู่ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีนะเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ไพ่ใบที่62เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนงานของคุณสามารถที่จะ ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่างานของคุณอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณดูบุคลิกดีในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษใครที่ชอบแต่งตัวเซอร์ใครที่ชอบแบบยังไงก็ได้ฉันเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องแต่งตัวให้ดูดีดูทันสมัยแล้วงานของคุณเนี่ยจะราบรื่นงานของคุณจะไปได้สวยคนจะเชื่อถือคนจะศรัทธาในรูปลักษณ์ของคุณตั้งแต่แรกเห็นเลยว่าเฮ้ยแต่งตัวแบบเนี้ยมันดูภูมิฐานนะมันดูทันสมัยนะมันดูแบบน่าเชื่อถือนะทั้งๆที่บางทีเราอาจจะภูมิเรามีแค่นิดนึงหรือแค่ประมาณนึง แต่ ด้วยบุคลิกการแต่งตัวของเราการ present ตัวเองตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นกันน่ะเป็นจุดสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษ ควรที่จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ในการแต่งตัวหนึ่งให้ดูทันสมัยสอง เป็นการแต่งตัวที่เขาเรียกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเซอร์เป็นดีที่สุดแล้ว เอาไหวพริบปฏิภาณในการทำงานของคุณอย่างเช่นคุณเป็นคนที่คิดอะไรที่มันฉลาดแยบยลเป็นคนที่คิดอะไรสลับซับซ้อนคุณเอามาบวกกับความทันสมัยของตัวคุณในการที่บางทีบางครั้งบางทีคุณอาจจะแต่งตัวด้วยการที่เรียกว่าลุคของคุณเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนที่ทำให้คนที่เขาเห็นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าอึ้งและทึ่งในตัวคุณว่าเอ้ย มันมางานแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ ดูบุคลิกแบบนี้เดินเข้ามาในงานโดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลย บางครั้งบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้คิดว่าเราจะโดดเด่นอะเราพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะโดดเด่นแต่เราแต่งเนี่ย มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์ของเราที่เราเป็นคนที่เรียกว่าเอ้ยไปงานแบบนี้เราควรแต่งแบบนี้ใส่ต่างหูแบบนี้นะใส่รองเท้าแบบนี้นะถือกระเป๋าแบบนี้นะมาแล้วแต่นะอันนี้ในพูดในมุมของมาดามเป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายก็ลุคของผู้ชายมันจะง่ายกว่าผู้หญิงมันจะมีเยอะแยะหลากหลายใส่ต่างหูใส่สร้อยใส่รองเท้าใส่ กระโปรงหรือใส่กางเกงหรือใส่หรือถือกระเป๋าอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นบุคลิกที่ดูให้มันสอดคล้อง เรียกว่าเดินเข้างานปุ๊บ เราจะโดดเด่น พูดไปเดี๋ยวก็มีเจอคนมาว่าว่ามาดามขี้โม้อีกมาดามเป็นคนที่ชอบแต่งตัวนะคะคนชอบแต่งตัวดังนั้นอะที่มาดามได้ยินอยู่บ่อยๆเลยคือจะมีแต่คนบอกว่าแต่งตัวดูมีออร่าเรียกว่าเดินเข้างานมาแล้วคนจะชอบมองเราก็ว่าเราอะแต่งธรรมดาอะจริงๆมาดามเป็นคนแต่งธรรมดาซื้อเสื้อผ้าก็ราคาไม่กี่ร้อยไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมนะแต่ด้วยการที่เราหยิบของในแต่ละชิ้นที่มันจะเอามาปรุงแต่งเข้ามาเป็นตัวของเราเนี่ยพอมันรวบรวมกันแล้วเนี่ยคนเขามองว่าเรามีออร่านะคะแล้วก็การวางตัวบุคลิกลักษณะในการเดินการจัดท่าทาง เขาเรียกว่าจัดท่าทางในการยืนการเดินการพูดคุยต่างๆ อันเนี้ยมันจะเป็นจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้น <coughs> ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยใครชอบแต่งตัวเซอร์ๆต้องเปลี่ยนลุคตัวเองเลยทันที งานของคุณจะโดดเด่นมาก งานของคุณจะไปได้สวย มีคนช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันคุณแบบลับๆแน่นอน แค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมากแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังมีศัตรูนะ ศัตรูเป็นคนเพศเดียวกันของคุณเลยแหละ อาจจะอิจฉาริษยาหมั่นไส้คอยกลั่นแกล้ง จากการที่เขาอาจจะมองว่าเราดูโดดเด่นเหนือคนอื่น หรือกำลังจะโดดเด่นเหนือตัวเขาก็ว่าได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ 57 57 ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิก กรกฎกับพิจิกอีกแล้ว แต่มันเป็นกลุ่มเลือด AB นะคะ ได้ไพ่ใบที่ 57 ในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> ขออภัยค่ะ ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักคนรักคู่ครอง หรืออาจจะเป็นแค่เพียงคนรักหรือคนพูดคุยกันนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดหน่อยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มันเป็นการอึดอัดที่อยากไปจากตรงนี้ได้ไหมยังไปไม่ได้ อยากเลิกได้ไหมก็เลิกไม่ได้ บางคนอยากจะเลิกกับแฟนเลิกได้ไหมยังเลิกไม่ได้ บางคนอยากจะเลิกกับคู่ครองเลิกได้ไหมก็ยังเลิกไม่ได้ หรือคู่ครองอยากจะขอเลิกเลิกได้ไหมก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ หรือบางทีบางคนแค่เป็นแฟนกัน แต่เขาบอกขอเลิก ขอเลิกเลิกได้ไหมเพราะเอาจริงๆก็ยังเลิกไม่ได้ แต่ถามว่าทำไมถึงมีปัญหาและอึดอัดใจกัน ถ้าเป็นเรื่องเจ้านายหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานกันนะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย หยุมหยิมชอบพูดจาประชดประชัน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่โกรธหรือไม่พึงพอใจอะไรแล้วชอบเก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนสะสมไว้ก่อน แล้วมันจะมาระเบิดทีเดียว อันนี้มันเป็นจุดเสียนะ เป็นจุดเสียถ้าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษเป็นแบบนี้อยู่คุณต้องแก้ไข ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเจอในสิ่งที่คุณไม่พึงพอใจ หรือคุณได้รับฟังข่าวสารที่คุณมีความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมคิดกับเราแบบนี้เอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ถ้าคุยถ้าเคลียร์ต้องคุยและเคลียร์แบบดีๆ ต้องมีพยานหรือมีคนอยู่ด้วยสักอีกหนึ่งคน เพื่อให้รู้ว่า เอ้ย เรามาคุยดีๆนะ เรามาหาข้อตกลงให้เพื่อหยุดจุดกึ่งกลาง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าการงานมันจะได้เดินหน้าไปด้วยกันโดยไม่มีปัญหาขัดแย้ง อย่าไปแค่เจอกันสองคน เพราะมันจะไม่มีคนฟังและไม่มีคนห้าม และจะไม่มีคนมองจุดกึ่งกลางให้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องเจ้านายหัวหน้างานในที่นี้เขาบอกว่าเราอย่าใช้คำพูดคำจาประชดประชัน ที่สำคัญเราอย่าเป็นคนที่ทำอะไร เอาตามอำเภอใจตัวเอง หรือรักสบายมากเกินไปทำอะไรต้องมีความกระตือรือร้น เจ้านายหัวหน้างานน่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าเราอึดอัดเขาข้างเดียวนะเขาก็มีความรู้สึกอึดอัดกับเราด้วยการที่เรียกว่าเดี๋ยววันนี้ก็ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ร้าย เดี๋ยววันนี้ก็ร้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดี เอาใจไม่ถูกไม่รู้จะยังไง หรือบางทีคุณก็อาจจะเจอเจ้านายหรือหัวหน้างานเป็นในลักษณะแบบที่พูดแบบนี้ก็ได้สำหรับบางคนบางทีอันนี้มันเป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆเนาะมันจึงกลายเป็นว่าเขาเป็นเราเราเป็นเขาได้ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถ้ามองเรื่องงานก็เรียกว่ามีความอึดอัดใจอยู่ เดี๋ยวบางทีเจ้านายก็ดี เดี๋ยวบางทีเพื่อนร่วมงานก็ดี เดี๋ยวบางทีเพื่อนร่วมงานดีเจ้านายก็ร้าย เดี๋ยวบางทีเพื่อนร่วมงานร้าย เจ้านายก็ดี จนทำให้เรารู้สึกว่าเออจะเอายังไงดีมันอึดอัดอยากจะออกได้ไหมก็ยังออกไม่ได้ ยังติดข้อผูกมัดบางอย่าง หรือยังติดข้อสัญญาบางอย่าง ที่ทำให้คุณยังออกไม่ได้ หรือบางคนอาจจะติดแค่เพียงสัญญาใจเพราะก่อนหน้านี้เขาดีกับเราเหลือเกิน ยิ่งพอมีคนเยอะเพิ่มมากขึ้น การดีกับเราเริ่มลดน้อยถอยลงไป จนทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจน้อยใจเกิดขึ้นได้ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักก็เช่นกันเรื่องความรักอ่ะ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าสำหรับคนโสด เพราะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณ แต่คุณเป็นช่วงบ้างานอยู่เหมือนกัน ทีนี้คนที่เข้ามาอาจจะไม่โสดสนิท หรืออาจที่จะ โสดสนิทแล้วแต่เคยมีครอบครัว อาจจะบางทีมีลูกติด หรือบางทีหรือบางคนก็อาจจะยังมีสายสัมพันธ์เกี่ยวกับลูกด้วยการที่เรียกว่า ลูกอาจจะไปกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่กับเรา แต่เรายังต้องไปมาหาสู่กับลูก อย่างเช่นว่าเสาร์อาทิตย์เอาลูกมาอยู่กับเรา วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เอาลูกอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ายังมีสายใยที่ยังไม่ได้ขาดสะบั้นลงไป 100% คุณก็จะเจอคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิต ถามว่าถ้าพูดคุยกันได้ตกลงกันได้เข้าใจกันได้ มันจะไม่มีปัญหาก็จะสามารถสานต่อและเดินต่อไปได้ด้วยดี แต่ถ้าบอกว่ารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมจะต้องยังไปยุ่งกับครอบครัวเดิม ฉันไม่ชอบเลยอาจจะมีการหึงการหวงเกิดขึ้นแต่ถามว่าเลิกไหมก็ไม่ยอมเลิกนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่12ได้ราศีธนูแล้วก็ราศีกุม ไพ่ใบนี้ก็ยังจัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะคะสำหรับ ไพ่ใบที่12จัดว่าดีอยู่เกี่ยวกับเรื่องการงานเปิดมา4ใบดีหมดเลยเพียงแต่ว่าการงานในที่นี้ได้ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าการทำงานของคุณเนี่ย เป็นการงานที่ทำได้โดดเด่นราศีธนูอยู่กับราศีกุมบ่งบอกถึงความฉลาดแยบยลและเป็นคนที่มีความคิดความอ่านแบบสลับซับซ้อนบวกความเฉลียวฉลาดของคุณเข้าไปเพราะฉะนั้นงานของคุณเนี่ยโดดเด่นมากเลยทีเดียวทำอะไรมักจะตรงเป้าหมายอย่างที่คิดไว้อย่างที่กำหนดไว้เพราะคุณเป็นคนคิดละเอียดรอบคอบอาจจะคิดวนไปวนมาทำซ้ำไปซ้ำมาให้เกิดความชัวร์ว่าถ้าฉันทำไปแล้วมันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นหรือถ้ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นขอให้มันเกิดน้อยที่สุดให้เรียกว่าพอรับมือได้ไหวนะคะในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับชาวราศี เมษหรือลัคนาเมษผู้ที่ถ้ามี เจ้านายหัวหน้างาน ก็ต้องบอกแล้วเจ้านายหัวหน้างานต้องรักและพิจารณาเราเป็นพิเศษนะถึงจะผลักดันเรานะคะ <coughs> แต่ถ้าเราไม่ใช่คนของเขาเพียงแต่แค่เขารู้สึกว่าอ๋อพนักงานคนหนึ่งในบริษัทแต่ไม่ได้สนิทอะไรด้วยอาจจะไม่ได้ผลักดันเรานะคะ แต่ถามว่าเรื่องงานดีไหมเรื่องงานดีเพียงแต่เราต้องทำอะไรที่ซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เกิดความชำนาญให้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเจ้านายหัวหน้างาน สนิทสนมกับเราเป็นช่วงจังหวะที่เขาสามารถผลักดันเราได้แต่ถ้าบังเอิญว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเอง <coughs> ลูกน้องบริวารคนที่สนิทนี่แหละ จะเป็นคนที่ คอยเป็นหูเป็นตาแทนเราได้สามารถที่จะทำอะไรให้เราทุกอย่างได้ตรงตามเป้าหมายนะคะทีนี้มาดู ไพ่Key of Love จะขยายความว่าอย่างไรนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไพ่ใบแรกได้ไพ่ รางวัลที่หนึ่งเลยนะเอาชนะ รางวัลที่หนึ่งในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณถ้าเกิดว่าคุณมามองถึงเรื่องการงานการงานของคุณโดดเด่นมากโดดเด่นเหนือผู้อื่นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีคู่แข่งไหมงานของคุณมีคู่แข่งแต่เรียกว่าลูกค้าสนใจคุณเป็นพิเศษอาจจะเป็นเพราะคุณโปรโมทเยอะหรือว่าคุณอาจที่จะทำอะไรที่มันดูโดดเด่นเหนือคนอื่นมันจึงทำให้มีลูกค้าสนใจและเทคะแนนมาทางคุณมากกว่านะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ผลประโยชน์บางตาเขาเรียกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษคุณจะทำอะไรก็ตามคุณมักมองที่ผลประโยชน์ก่อนถ้าได้ผลประโยชน์ที่มันคุ้มค่าคุณถึงจะทำถ้าได้ผลประโยชน์น้อยเกินไปไม่คุ้มค่าเสียเวลาเปล่าไปนั่งแก้วหรืออาจจะไปทำอะไรแล้วได้เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆคุณอาจจะไม่ทำเพราะคุณจะมองว่างานทุกอย่างที่ทำเนี่ยคุณทำด้วยฝีมือคุณเป็นคนที่มีความคิดที่ไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นความฉลาดแยบยลความคิดที่ไม่เหมือนใครของคุณผลงานของคุณอาจจะออกมาแตกต่างกับคนอื่นดังนั้นมันจึงทำให้คุณมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรแล้วมันต้องได้ผลประโยชน์คุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราลงทุนหรือกับสิ่งที่เราเสียเวลาคิด ที่ให้เราไม่เหมือนใครนะคะดังนั้นมันอาจที่จะต้องตอบแทนกันกลับมาคุ้มค่าหน่อยไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ <coughs> ตัดใจไม่ได้ ตัดใจไม่ได้ในที่นี้ถ้ามามองถึงเรื่องการงานการงานบางทีเราอยากจะออกเราไม่อยากจะอยู่จากตรงนี้แต่มันยังตัดใจจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยผลประโยชน์บางอย่างนะคะด้วยผลประโยชน์ด้วยการที่เราว่าเราโดดเด่นเหนือคนอื่นถ้าเราตัดใจออกจากตรงนี้ซะแล้วเราไปทำงานที่ใหม่คือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะอายุงานทุกอย่างนับหนึ่งใหม่หมดเลยมันจึงทำให้บางทีเนี่ยคุณอาจจะตัดใจ ออกจากตรงนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าเรื่องความรักในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นการมีเสน่ห์ของคุณจึงมีคนเข้ามาหลากหลายให้คุณเลือก แต่บังเอิญว่าไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณแล้วคนเข้ามาเยอะ มันก็ดีด้วยกันทุกคนจึงทำให้คุณเลือกยาก ตัดใจไม่ได้จากคนใดคนหนึ่ง จะหมดทุกคนก็ไม่โอเคเนาะ ทีนี้ใบต่อมาได้ไพ่ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนเขาบอกว่าชีวิตของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับคุณว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยชีวิตคุณเหมือนฟ้าหลังฝน อาจจะเจอปัญหาอะไรที่มันไม่ดีมันย่ำแย่มาตั้งแต่ก่อนนะ เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีมาชาวราศีเมษคุณอาจจะอยู่ในช่วงชีวิตวิกฤตมืดมนหาหนทางออกไม่ได้ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับคุณเลยทีเดียว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคำว่าฟ้าหลังฝนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนกระจ่างแจ้งขึ้น อย่างเช่นว่าเราอาจจะทำธุรกิจมานานทำไมคนถึงมองไม่เห็นเรา เราอาจที่จะทำอาชีพนี้อยู่มาตั้งนานทำไมคนมองไม่เห็นเลยว่าอาชีพนี้เรามีความโดดเด่นนะ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณจะโดดเด่น แล้วทำให้มีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี้ยความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณดีมากยิ่งขึ้นแน่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกและเตือนคุณว่าเมื่อดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ต้องรู้จักมีน้ำใจนะคะ ต้องรู้จักมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือแบ่งปันความสุขความ เขาเรียกว่าอะไรความสำเร็จให้กับผู้อื่นด้วย มาดูไพ่สำรับสุดท้ายนะคะ คือศาสตร์ไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีได้โอ้3เหรียญเขาบอกว่าคุณมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงาน โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องความรัก ถ้าเป็นการงานก่อน การงานเป็นอาชีพที่มีความสามารถเฉพาะทางนะ จะมีความโดดเด่นมากเลย ต่อให้อาชีพที่คุณเรียนจบมาเนี่ย มันเป็นอาชีพที่มีคนทำแล้วหลากหลาย แต่คุณจะโดดเด่น เพียงแต่ว่าคุณต้องมีความกระตือรือร้นนะ คุณจะโดดเด่น คุณจะสามารถเอาชนะ ทุกคนได้ เพราะความเก่ง เพราะความฉลาดของคุณ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องความรัก ความรักคุณก็โดดเด่นมากเลยทีเดียว โดดเด่นตรงไหน เขามองว่าคนที่จะคิดเลือกคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนขยัน เป็นคนเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงาน มันจึงทำให้คุณมีเสน่ห์จากผลงานของคุณ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่Emperor ไพ่ Emperor บอกถึงการที่เรียกว่าโดดเด่นเหนือผู้อื่น แต่ว่ามีนิสัยเผด็จการไปสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในตอนแรกก็บอกแล้วว่าถ้าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทุกอย่างมันจะเดินไปได้ด้วยดี เดินไปได้สวยแต่บางครั้งบางที คุณก็ลืมตัวไปบ้างนะคะ ชอบใช้ น้ำเสียงที่แข็งเกินไปวางอำนาจมากเกินไป มันก็จะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมข่มอย่างเดียวเลยไม่ เวลาทำดีไม่เห็นชมเลยเพราะฉะนั้น คุณจะเป็นEmperor เป็นได้ไหมเป็นได้แต่มันต้องดูสถานการณ์ถ้าเราอยู่กับลูกน้องบริวารแล้วเราเป็น Emperor ตลอดเวลาลูกน้องบริวารแทบอยากจะออกเลยนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ สี่ถ้วย <coughs> ไพ่สี่ถ้วยต้องบอกเลยนะว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในชีวิตของคุณในตั้งแต่ต้นอะจนกระทั่งมาไพ่เนี่ยใกล้จะใบสุดท้ายละบ่งบอกถึงการที่เรียกว่าหนึ่งนะคุณมีเสน่ห์สองนะคุณอย่าเอาตัวคุณไปเทียบกับใคร ถ้าเรื่องการงานไม่ต้องไปเทียบกับใครว่าเฮ้ยทำไมต่อ บริษัทนู้นนะเจ้านายเขาให้ค่าตอบแทนลูกน้องเยอะจังเลยเฮ้ยบริษัทโน้นน่ะเจ้านายเขาแตะเอียเยอะจังเลยทำไมบริษัทเราให้นิดเดียวหรือบางทีอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่ถามว่าทำไมเราปรับตัวได้ มันก็เป็นช่วงของการที่เรียกว่า เรายอมรับกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามามันจึงทำให้เราปรับตัวได้อย่าเอาตัวเราไปเทียบใคร จนเราหมดกำลังใจหรือเราเกิดความท้อแท้ได้ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่10ดาบไพ่10ดาบบอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกอาจจะมีอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น สำหรับ ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษให้ระมัดระวังเรื่อง ศัตรูนะคะศัตรูอย่างที่มาดามบอกในตอนแรกศัตรูของคุณเป็นเพศเดียวกันนะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังคือศัตรูที่คุณสนิทด้วยแล้วคุณไว้วางใจถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำก็อาจจะเพื่อนฝูง คนสนิทหรือเจ้านายหัวหน้างานนะคะที่อาจจะคุณไว้วางใจคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาดีกว่านี้เขาไม่ทำร้ายเราหรอกแต่จริงๆแล้วอะ คุณอาจจะถูกทำร้ายได้จากการไว้วางใจผู้อื่นมากเกินไปข้อ2แก้เคล็ดนะคะแก้เคล็ดด้วยการที่เรียกว่า ไปทำบุญลงศพไป ขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกหรือไม่ก็ ไปศัลยกรรมไปฝังเข็มก็ได้ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษระวังมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นบางคนอาจจะไปฝังเข็มบางคนอาจที่จะมีเกณฑ์หมอนัดไปผ่าตัดได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า มันจะแบบร้ายแรงถ้าบางคนมีเรื่องที่หมอจะนัดไปศัลยกรรมอาจได้คิวเดือนพฤศจิโล่งละใช่ละนะคะก็แก้เคล็ดกันไปหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์นัดผ่าตัดอย่างมาดามเนี่ยอย่างนัดผ่าตาต้อเนี่ย เขาก็ไม่ได้นัดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มานะเขาก็นัดทิ้งช่วงไปตั้ง2เดือน3เดือนหรือไม่ก็5เดือนถ้าเรามีเส้นสายในนั้นก็ประมาณ3เดือนนะคะ ของการผ่าตัดตาต้อของมาดามนะ เพราะฉะนั้นมันการมีเกณฑ์ผ่าตัดผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่มีเรื่องเสียเลือดตกยางออก นั่นคือการแก้เคล็ดถ้ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการฝังเข็มก็ไม่มีผ่าตัดก็ไม่มีเจาะนู่นเจาะนี่ก็ไม่มีคุณไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเป็นการแก้เคล็ดนะคะระมัดระวังคนสนิทนะที่จะทำร้ายคุณจะแทงข้างหลังคุณได้อย่าไว้วางใจคนมากเกินไปแม้กระทั่งลูกน้องบริวารแม้กระทั่งเรื่องความรักความรักที่ใกล้ชิดความรักที่มีอะไรก็บอกกันหมดถ้ายังเป็นแค่เพียงคนรักคุณอย่าไปบอกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความลับของคุณมากจนเกินไป เพราะวันหนึ่งที่เลิกกันเนี่ยเขาอาจที่จะถ้าเราเลิกกันแบบดีๆเขาอาจจะไม่พูดถึงแต่ถ้าเลิกกันแบบมันไม่ได้ดีเลยมันจบไม่สวยเลยเขาอาจที่จะนึกหาหนทางที่จะกลั่นแกล้งเราทำร้ายเราได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะไปพูดถึงโทรศัพท์ของเราในบ้านของคุณ โทรศัพท์ของเราในบ้านไม่ควรที่ไปพูดความลับของเรานะคะต้องขออภัยนะมาดามกินยาแก้แพ้เพราะว่ามันเป็นผื่นคันแล้วแบบบางทีพูดไปแล้วมันเบลอนะคะต้องขออภัยอย่าเอาความลับของเราไปพูดให้คนข้างนอกมากเกินไปหรือคนที่แค่เพียงรักกัน ถ้าเกิดเลิกกันเราไม่รู้เลยว่าเขาอาจจะไม่พูดถึงเลยก็ได้หรือเขาอาจที่จะโอ้โหเอาไปไซโคเกินความเป็นจริงนะคะระมัดระวังตรงนี้ด้วย ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ไพ่ สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบบอกถึงการที่ ชาว ราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนมีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่บ่อยๆนะมีเกณฑ์ของการที่ใจร้อนวู่วามเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าหนึ่งนะอย่าใจร้อนวู่วามอย่าใช้คำพูดคำจาที่แรงเกินไปสองร่างกายเตือนว่าอยากให้เบรกละอยากให้พักร้อนละอยากต้องการการพักผ่อนแล้วสำหรับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษก็ควรที่จะต้องพักผ่อนให้ไม่งั้นคุณอาจจะ ล้มป่วยลงได้แล้วถ้าล้มป่วยธรรมดามันไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราเบลอ เราสลึมสลือกับความง่วงความเหนื่อยแต่เรายังดันขับรถมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาว ราศีเมษหรือลัคนาเมษแล้วค่ะใครสนใจอยากจะ ดูดวงนะคะทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาได้ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูกับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ